สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟซี ทางช่อง วันนี้แม่ครัวพารวยจะลงไปวัดเนาะค่ะ จะลงไปวัดตอนเช้าเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้จักโมงแล้วนี่ ใกล้จะ 4 โมงแล้วเด้อค่ะเด้อ ใกล้จะ 4 โมงแล้ว เดี๋ยวแม่ครัวจะลงไปเพลซะก่อน วันนี้วันที่ 23 มกราคม พ.ศ. 2567 เนาะค่ะ เอา พี่น้องเป็นจั่งใดน้อ ลมบ่ หนาวบ่ หนาวเด้อบ้านแม่ครัว มื้อนี้หนาว หนาวแล้วก็เป็นเย็นๆ ลมพัดเย็นๆ ลมแฮงพร้อมเด้อค่ะ อ้าว บ้านเอฟซีเป็นจั่งใด ดูแลสุขภาพด้วยเด้อค่ะ ดูแลสุขภาพ เด็กๆ เด็กน้อย คนเฒ่าคนแก่เนาะค่ะ ภูมิต้านทานบ่แข็งแรง อ่ะ บ่เป็นหยัง อ้าว ขอฝากข่าวหน่อยเด้อค่ะ ขอแจ้งข่าวหน่อย เอฟซีผู้ใดท่านใดที่ทำบุญกับแม่ครัว จะโอนเงินเข้าบัญชีแม่ครัวมาทำบุญกับครูบาวัดป่าเด้อค่ะเด้อ ครูบาวัดป่าเพิ่นจะเทคอนกรีตทางเข้าเมรุเด้อค่ะเด้อ วัดใกล้ๆ เพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นรับซองมา แม่ครัวก็เลยรับซองมาซอยเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เอฟซีท่านใดหรือว่าพี่น้องท่านใดอยากจะทำบุญ ผ่านทางแม่ครัวได้เด้อค่ะเด้อ ที่มีโอกาสยุ่งการยุ่งงาน อยากจะทำบุญที่บ่มีโอกาสที่จะมาทำบุญ เพราะว่ายากการยากงานเนาะค่ะเนาะ ไม่มีวันหยุด เอา ฝากบุญมาทางแม่ครัวได้เด้อ 098 568 1108 รบกวนหน่อยนึงคือว่าก่อนจะโอนเงินหรือว่าก่อนจะทำบุญ รบกวนหน่อยนึง ชื่อนามสกุล บ้านเลขที่ ตำบล อำเภอ จังหวัด มานำเด้อค่ะ เพราะว่าแม่ครัวจะได้เขียนใส่หน้าซองเนาะค่ะ ว่าท่านใดอยู่อำเภอใด ท่านใดชื่อหยัง จังหวัดหยัง ทำบุญมาจักบาทเนาะค่ะ จะได้ลงจานหน้าซองอันขาวๆ ถูกเนาะค่ะเนาะ เอา ผู้เฮ็ดมาแล้ว ผู้บ่ทันเฮ็ดกะ สาธุ ขอให้บุญกุศลนั้นปกป้องท่านเด้อค่ะ อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจน ร่ำรวยเงินทอง ไปไสมาไสเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเนาะค่ะเนาะ เอา เข้าเรื่องเข้าราวเนาะค่ะ แก่งสนามนาง เดินยาวมาแล้วค่ะ เดินยาวมาตลอด สามงวดติด สามงวดติดที่แม่ครัวเอามาลง เดินดีไม่มีหลุดเด้อค่ะ เลขวิ่งแต่จับคู่มีหลุดอยู่ แต่ว่าส่วนสายวิ่งสายหลุดหรือว่าไผจะเอาไปแล่นนี่คือบ่เสียใจเด้อค่ะพี่น้อง ไม่เสียใจส่วนที่ผ่านมา แต่งวดวันที่ 1 ก.พ. นี้จะหลุดหรือไม่ เรามาตามไปดูกันเด้อพี่น้องเด้อ เฮามาเบิ่งนำกันว่าจะหลุดหรือบ่ แต่ว่าผ่านมาสามงวดที่แม่ครัวเอามาลงช่อง แม่ครัวก็เพิ่งเปิดช่องได้สามงวดสี่งวดละค่ะ เดินดีไม่มีหลุดเด้อพี่น้องเด้อ แก่งสนามนาง ผู้ใดเบิ่งคลิปแม่ครัวจะรู้ว่าแก่งสนามนางเดินดีส่ำใดเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แก่งสนามนางมาให้แม่ครัวแล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวแม่ครัวจะลงให้ฟ้าวๆ ด่วนๆ ตอนเช้านี่ล่ะค่ะ จะลงให้ตอนเช้าตอนเย็นนี่ล่ะ มื้อนี้ล่ะค่ะ ผู้ใดรอแก่งสนามนาง เอา มื้อนี้จะได้เห็นเด้อค่ะเด้อ ทุกคนรอคอยมากเนาะค่ะ เอฟซีถามมาหลายว่าแก่งสนามนางมาหรือยังเนาะค่ะ เอา ไปเบิ่งนำกันว่าแก่งสนามนางมาตัวใด วิ่งตัวใด เดินตัวใด จับคู่ให้แบบใด ไปเบิ่งนำกันค่ะ แนวทางงวดที่ผ่านมา เข้าหรือบ่ ไปเบิ่งนำแม่ครัวเด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ เลขลับแก่งสนามนาง มาแล้วค่ะ นี่งวดที่ผ่านมาเด้อค่ะพี่น้อง นี่งวดที่ผ่านมา เลขลับแก่งสนามนางนี่ 17 ที่ผ่านมาเด้อค่ะ วิ่งบนล่างนี่ 9 เม็ดเดียวเด้อพี่น้อง 9 เม็ดเดียวเพิ่นก็จับคู่ 92 94 95 99 แล้วก็ตัวกันก็คือ 96 คือพลาดไป พลาดไปหน่อยนึงเนาะค่ะพี่น้อง เอา บ่เป็นหยัง เลขวิ่ง เลขบน เลขแล่นเฮา เลขออกกำลังกาย เดินดีสี่งวดติดแล้วเด้อค่ะเด้อพี่น้อง แล้วก็งวดนี้สิเป็นแบบใด เฮาไปเบิ่งนำกันว่าแก่งสนามนาง เลขลับแก่งสนามนาง เพิ่นสิเป็นแบบใด เพิ่นบ่สามารถที่จะสัมภาษณ์ได้เด้อค่ะงวดนี้ เพราะว่าแก่งสนามนางเข้าโรงพยาบาลบ่สำบายแล้วค่ะ เอา ก็ขอให้หายเจ็บหายไข้ ให้โรคภัยไข้เจ็บเบิดเด้อ สำหรับแก่งสนามนางเนาะค่ะเนาะ เอา ขอบบุญขอบคุณที่ให้แนวทางแม่ครัวมาลงเนาะค่ะ หรือว่าให้แนวทาง ให้แม่ครัวมาปั่นเอฟซีทางช่องเด้อค่ะเด้อ เอา ขอให้หายเจ็บหายไข้ไวๆ เด้อ แก่งสนามนางเนาะค่ะ เอา เอฟซี อวยพรให้เพิ่นแหน่เด้อค่ะเด้อ ให้หายไข้หายเจ็บไวๆ เอา เลขวิ่งเลขแล่นเพิ่นกะบ่มีพลาดสี่งวดซ้อนแล้วเนาะค่ะ เอา งวดนี้มาเบิ่งนำกันค่ะ แก่งสนามนางมาถึงแล้วจะเป็นตัวไหน เดี๋ยวแม่ครัวเขียนวันที่ก่อนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณ ขอบคุณเด้อ แก่งสนามนางที่ให้แนวทางมาฝากเอฟซีทางช่อง ทุกอาจารย์ พี่น้องเอฟซี พิจารณาก่อนลงทุนเด้อค่ะ มักกะจัด บ่มักกะถัดไปซะก่อน เพราะว่าทุกอาจารย์ เพิ่นกะมีหลุด มีเข้า มีออกเด้อค่ะเด้อ แกเก่งแค่ไหนก็มีหลุดเด้อพี่น้อง ให้เฮาพิจารณาเอา มักเฮากะจัดไป บ่มักเฮากะถัดไป ไปเบิ่งรอบหน้าเนาะค่ะ เอา เลขลับแก่งสนามนางมาถึงแล้วเด้อค่ะเด้อ วิ่ง แนวทางของเพิ่นกะบ่หลายตัวเนาะค่ะ วิ่งกะวิ่งตัวเดียว เพิ่นกะบ่เคยว่าจะวิ่งสามตัวสี่ตัวเนาะค่ะ ของเพิ่นน่าสนใจมาก สายวิ่งสายรูดบ่ควรพลาดเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นกะบ่ประมาทว่า ที่จริงแล้วนะ แนวทางของเพิ่นกะคือมาบนนั่นล่ะพี่น้อง แต่ว่าเฮากะเฮ็ดกันล่างไว้ เพราะว่าแนวทางของเพิ่นกะมาบนตลอดเนาะค่ะ มาบนตลอดเลย อ้าว สามตัว สามตัวเพิ่นจับให้เด้อค่ะ เอา มักชอบกะจั่งจัด บ่มักเฮากะเบิ่งไว้ แนมไว้ว่า งวดสิมาจะเดินหรือไม่ แต่ที่ผ่านมาสี่งวดซ้อนติดเนาะค่ะ เดินดีเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าสำหรับหลัก 8 นี่ พี่น้องจะรู้เบิดทั่วประเทศไทยเนาะค่ะเนาะ สำหรับหลัก 8 หมดไม่มีขาย หรือว่าอาจจะมีหม่องขายได้อยู่บ่พี่น้อง แม่ครัวก็บ่รู้จักเนาะค่ะเนาะ จ้ะ ตั้งแต่ลอตเตอรี่ก็ว่ายังหาบ่ทันได้อยู่เนาะค่ะ แม่ครัวก็หาบ่ทันได้คือกัน ตัวกัน นี่ค่ะ แก่งสนามนาง เพิ่นเน้น เพิ่นก็เน้นๆ คือกันเนาะค่ะ เพิ่นก็เน้นๆ มา เอา เพิ่นก็เน้นๆ มาให้สองคู่เด้อค่ะพี่น้อง ระหว่าง 6 เพิ่นก็มัก แต่เพิ่นก็เอามาเฮ็ดโตกันเด้อค่ะ ระหว่าง 63 อ้าว แก่งสนามนางมาถึงแล้วเด้อพี่น้อง งวดที่ผ่านมา เพิ่นกะสี่งวดซ้อนแล้วเด้อ สำหรับสายวิ่งสายรูดของเพิ่นเด้อค่ะพี่น้อง สำหรับสายวิ่งสายรูดของเพิ่น นี่ค่ะ งวดที่แล้วก็วิ่ง 9 17 มกรานี่วิ่ง 9 เม็ดเดียวเด้อค่ะเด้อ เอาจับคู่เพิ่นก็หลุดไปบ่เป็นหยัง เอารอบนี้ 1 กุมภาพันธ์ 67 เลขลับแก่งสนามนางเด้อค่ะ เลขลับแก่งสนามนาง วิ่งบนล่าง 8 เม็ดเดียว จับคู่คือ 3 ตัวคือ 658 พี่น้อง 658 จับคู่คือ 82 84 85 86 ตัวกันคือ 63 พี่น้อง สำหรับสาย 8 นี่เว้าไปไสกะมีแต่ 8 เว้าไปไสกะมีแต่ 8 ทุกคอมเมนต์กะมีแต่ 8 เพราะว่าสูตรของเพิ่นเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดมาตามสูตร สูตรของเพิ่นอาจจะมีจะชนกัน หรือว่าอาจจะเป็นสูตรคือกัน เฮาก็บ่รู้ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดมาให้เฮารอบใดก็คือเป็นสูตรของเพิ่น เฮาต้องเข้าใจจุดนี้เนาะค่ะเนาะ แม่ครัวก็ลงไปตามสูตรของเพิ่น เพิ่นออกมาเฮ็ดสูตรให้เฮา ทุกอาจารย์ทุกสำนักเพิ่นเฮ็ดสูตรให้เฮามาลงให้พี่น้องเอฟซีพิจารณา เฮาก็เบิ่งไว้ว่าคันเฮามักเฮาก็จั่งจัด คันเฮาบ่มักเฮาก็บ่จัดเนาะค่ะพี่น้อง แม่ครัวก็ยังเตือนได้ว่า พิจารณาก่อนลงทุนเด้อค่ะพี่น้อง เอามักชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดหัวใจให้แม่ครัวแหน่เด้อค่ะ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ